เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมเห็นอะไรไหมนี่เอ่ยนั่งอยู่ท้ายรถเนี่ย <laughs> มานั่งเห็นพระบอกมาถึงมานอนทำปากแจ๊บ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 ไม่มีอะไรกิน วันนี้ก็จึงมีกล้วยมาฝากลูกอ่ะ เป็นกล้วยนะลูกเนาะ ไม่โอ้ย <laughs> ทำไมดื้ออย่างนี้ <laughs> นะเขา ลงมา <laughs> มีการแยกเขี้ยวให้เราด้วยนะจ๋อจ๋อ ทำไมอย่างเงี้ยลูกทำไมเป็นไม่เด็กไม่ดีเลย ฮะ ทำไมเป็นเด็กไม่ดีลูก เอ้ยไปแยกเขี้ยวให้ได้ยังไง อาตมาภาพเอา มะม่วงไว้เขากินมะม่วงโยมเอามะม่วงไว้ท้ายรถนะ2 ลูก จะเอากินมะม่วงเมื่อกี้เนี่ย2 ลูกแล้ว ตอนนี้ก็กินกล้วยต่อนะเอากล้วยมาให้กิน นะ <laughs> เก่า ไม่มาแต่เช้าจังลูกฮะ จ๋อครับ มาแต่เช้าจังลูก นะกิน ปอกละ มาแต่เช้านะมาหาของกิน อาตมาภาพก็เลยเอา มะม่วงเนี่ย2 ลูกไว้ท้ายรถ วางที่กระบะนะเพื่อให้เขาเห็น ก็จริงๆเดี๋ยวเขาก็เห็นก็มากิน จะ <laughs> กินอย่างเงี้ยลูกนะมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะลูกนะ ยามเช้าๆนะโยม จ๋อวันนี้มาแต่เช้ามากเลย <laughs> พอจะรับจากเรามีการแยกเขี้ยวใส่เราอีกนะ <laughs> เอ้ยดื้อ นะลูกกินนะโยมยัดเอายัดเอานะดูกระพุ้งแก้มนะโอ้นะ ตอนนี้พระเข้าไปฉันภัตตาหารเช้านะก็เลยทำให้หมาวิ่งไปนู่นหมด <laughs> ไม่มีหมามากวนนะก็ดี 3 ลูกคุณโยมที่กระพุ้งแก้มนะ3 ลูกที่กระพุ้งแก้ม ต่อไปลูกที่4คุณโยม ลูกที่4กำลังจะผ่านมาโอ้ยเปื้อนดินแล้วนะลูก กัดเอาดินออกก่อนนะลูกนะอย่าไปกินดินลูก นะ จ๋อ งัดเป็นลูกๆนะโยมนะ งัดบ๊อบบ๊อบบ๊อบเลยนะ โอ้โห อร่อยใหญ่ลูกโอ้ เต็มปากเต็มคำคุณโยมเต็มปากเต็มคำ ไหนละ เต็มปากเต็มคำมาหาอะไรกินต่ออีก กระถิน ดูกระถินลูก เขามองเห็นอาตมาถืออะไรติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกในมืออันนี้ ดูเขาจะมากินไหมเหรอ อ๋อไม่ใช่กระถินนะลูกนั้นเป็นยอดไอ้นั่นนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ให้ตรงนี้นะโยมนะ วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมาเอา นะ แล้วก็ถอยเขาเดี๋ยวเขาจะ ระแวง นะ บางทีเขาก็อารมณ์ดีบางทีเขาอารมณ์ไม่ดีโยมเราจะต้อง ไม่ประมาทกับเขา อารมณ์ดีก็มานอนแปะเรา อารมณ์ไม่ดีมาก็ แยกเขี้ยวใส่ <laughs> เป็นธรรมดา ตอนนี้จ๋อก็ กำลัง แกะกินเมล็ดทานตะวันนะ ที่มี FC มาจากอำเภอเมืองลพบุรีคนโยม นะอนุโมทนากับญาติโยมด้วยนะญาติโยมมาไม่เจอจ๋อ <laughs> นะโอ้โหเอามาถุงใหญ่เลยนะคุณโยมนะ จ๋อได้กินนานเลยแหละคราวนี้ นี่เราก็แกะ เขารู้จักกัดนะโยมนะกัด นี่แล้วกินข้างใน ไอ้เหี้ยเกาหัวแก๊กแก๊กแก๊กแต่ในกระพุ้งแก้มยังมีอยู่นะโยมนะกระพุ้งแก้มนั่นคือก็เป็นกล้วยคุณโยมนะเป็นกล้วย ต้องนั่ง รักษาระยะ <laughs> เพราะว่าไม่ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจจ๋อไม่ได้คุณโยม ก็ฝากกดติดตามเพจธรรมะสุขใจปัญญานะโยมนะ แล้วก็ ช่อง YouTube นะธรรมะสุขใจกับหลวงพ่อจ๋อคุณโยมนะธรรมะสุขใจกับหลวงพ่อจ๋อ ในช่อง YouTube ก็จะเอาจ๋อมาลงหรือว่าเป็นคลิปธรรมะนะก็จะลงที่นั่นนะ อร่อยไหมลูก จ๋อครับ อร่อยไหมครับ นะ <laughs> ก็นั่งกินสบายๆโยมนะ